สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ คำทิปสั้นๆเนาะวันนี้แป๊บเดียว หัวร้อน หัวร้อนมากวานเมอร์ซี่ เอาจะขึ้นบวกสี่ ซึ่ง บวกสาม มันตัวสามล้าน ถ้าขึ้นบวกสี่ มันเก้าล้าน ถ้าตัดก็เยอะ นะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆละหัวร้อนหัวร้อนมากแต่ไงตัวแล้ววันนี้มา จัดมาบวกสี่ วานเมอร์ซี่ มีสูตรมีสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ กดวานเมอร์ซี่ ลายเข้าอีก วานเมอร์ซี่ตีติด วานเมอร์ซี่เขียนเค โอเคครับไปปิดไฟนอน
With the shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take.